ต่อไปก็จะเป็นการถวายบังคมเร็วนะครับ แล้วก็ออกเดินแปลงหรือโยนแปลงนะครับ เพื่อเป็นการดูเชิงคู่ต่อสู้ จดจดจ้องจ้องครับ นี่แล้วก็กลับหัวสนามมาเจอกันจ้าเอ๋ นะฮะ ย่างสามขุมเข้าไป เจ้าหูตีเข้าไป ตีเข้าไปตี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 บนตีบนตี ลงเข้าไปเตะที ตีตีตีเข้าไปโอ้โหตีมันตีไม่ยั้งเลยเตะเข้าไปดังมากโอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ นี่ฮะ ไปฝึกกันเองนะครับนี่ไปฝึกล้มจากไหนไม่รู้ตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้ตีหักมาแล้วหลายอันแล้วครับเตะก้านคอครับผม โอ้ตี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 เฮ้ยจะโอ้เฮ้ยจะโอ้ตีตี จะโอ้ ไม่เป็นไรทีเข้าไป โอ้ย โอ้เสียงดังเลยโอ้ยโอ้ย เตะก้านคอเอาโดนอีกแล้ว โดนอย่างเดียวเลยตีเข้าไปเออตีตี อย่าหยุด หลบได้ไม่เป็นไร ตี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 เออระวังกล้องไอ้หนุ่ม ตีเข้าไปที่หลัง ฟันเข้าไปที่ท้องเซเซลงไง ฟันเข้าไปที่หน้าอกอีกทีก็สะพายแรกตายทั้งคู่